สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนเช่นเคยนะคะ ปูกระเบื้องค่ะพี่น้องคะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จปูน มองนี้มองประตูยากนิดหน่อยนะคะ แผ่นสุดท้ายแล้ว ทายางเบิ่ง ยังไม่ทันได้ทาสีเหรอคะ ปูพื้นแล้วทุกห้องแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้มันเป็นโรงงานอยู่หมองเฮ็ดงานนะคะยางสายไฟ สิย่างไว้ข้างนอกค่ะเพื่ออันไฟมันลัดวงจรหรืออิหยังเสียมันส่องง่ายกว่าฝังค่ะถ้าเป็นบ้านจะฝังท่อไว้ข้างในเลยค่ะ แต่ว่าถ้าสายน้ำก็อย่างที่คุยบอกท่อน้ำกับสายน้ำสิฝังลง กับปูนเลยนะคะ อย่างที่เคยพาเฮ็ดนั่นแหละค่ะตั้งแต่คลิปแรกตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะหัวเมงๆนั่นแหละค่ะสามีผู้เองนะคะ อันนี้ก็นี่แหละค่ะห้องนี่แหละ เซตไว้เก็บเอกสาร ไว้ท่านนั่งเล่นนั่งหัวนั่นแหละ เห็นห้องน้ำสองห้อง อันนี้ไว้สำหรับตัวเองค่ะ ทำแบบประหยัดที่สุดค่ะซื้อแต่อุปกรณ์ที่ มันถูกที่สุดซื้อหน้าต่าง มันก็เลื่อนอันกันสาดกันหยังกันแดดได้แต่ว่ามันก็มีหลายราคาอันนี้กุ้ยก็ซื้อตอนมันลดราคาแล้ว ซื้อแบบถือทุกอย่างเลยค่ะปกติแล้วแค่หน้าต่างบานเดียวนี่ ถ้าซื้อใส่เฮือน จะรับเฮือนกุ้ยเองนะ อยู่นี่ก็จะอยู่ประมาณ300-400-500ค่ะ500ขึ้น ซึ่งถ้าเบิ่งไปแล้ววัสดุอุปกรณ์มันก็คล้ายกันแต่ว่าถ้าเราจับเบิ่งเราจะรู้ว่าความหนาความอิหยังของมันแตกต่างกันค่ะอย่างตัวเนี้ยรู้สึกว่าตอนนั้นมันลดราคาเหลือประมาณ119 บาทอย่างหยังแต่ละค่ะหรือว่า99 ยูโรนะคะเอ้ยประมาณ99 บาทเด้ ราคานี่คือแบบมันถูกที่สุดแล้วมันลดราคา เดี๋ยวก็ทาสีเอาค่ะบ่ได้ปูหยังเพิ่มหรอกค่ะ สายฟอกสายไฟหยังก็ย่างเรียบร้อยหมดแล้วค่ะเหลือแต่ เปลี่ยนอันนี้ หลอดไฟก็ใส่หลอดไฟนีออนธรรมดา กว่าสามีสิปูได้สักแผ่นหนึ่งนี่เบิ่งติล่ะเอาระดับน้ำมาวัดซะก่อนนะคะปุ๋ยก็วัดค่ะยามปุ๋ยปู ถ้าเฮ็ดบ่ตรงนะคะ <laughs> ปุ๋ยด่า <laughs> เห็นบ่คะเอาระดับน้ำมาวัดนะคะว่ามันตรงกันบ่นะคะ ก็เอาท่อนทุบๆลง กว่าสิปูได้แผ่นหนึ่ง เห็นบ่เอาไปวัดทีละวัดใส่วัดขวาเพิ่นเดียว กลัวสิแล้วนะ La otra ya cortar o no?
Sí.
อันนี้ปุ้ยไปเลือกเอง กระเบื้องคือไม้อันนี้มันเป็นกระเบื้องนะคะ เอาแบบลายคือไม้เลย อันนี้ก็ Este cuánto caja vale por uno caja?
¿Eh?
Olvidar. Este azulejo cuánto vale por uno caja?
15, 16 euros, 18, depende, 20,
¿Ah?
20 euros.
20 euro. Uno caja cuánto hay?
4. Un metro y pico.
หนึ่งกล่องนะคะ หนึ่งกล่องกระเบื้องตัวนี้หนึ่งกล่องก็ราคาประมาณ20 ยูโรค่ะ หนึ่งกล่องมีอยู่สี่แผ่นค่ะ แพง อันกระเบื้องราคาถูกๆปกติก็อยู่ประมาณ กล่องหนึ่งประมาณ3 ยูโร4 ยูโร6 ยูโรประมาณนี้ค่ะ Pero este ¿cuánto?
¿Cuál?
Este arriba, ¿no? Este más barato.
Ese 5 euros.
Eso.
Hay oferta. Sabe oferta.
Sí.
Normalmente 10 euros. 8, 10 euros normalmente.
¿A dónde?
¿Mm?
¿De qué?
Sí.
Ahora, ¿por qué tú compras caro?
Por comprar.
Porque este caro.
Este es diferente. Porcelánico.
แฟนบอกว่าอย่างที่ปุ้ยบอกกล่าวข้างต้นนั่นแหละค่ะว่าราคากระเบื้องอยู่นี่ อย่างที่ปุ้ยบอกนี่อย่างตัวนี้นี่ ก็ประมาณ5 ยูโรค่ะลังหนึ่ง เอกล่องหนึ่งค่ะ แล้วก็อันที่เขานิยมเอามาปูน้ำพื้นก็ตัวนี้ก็ ถ้าแบบธรรมดาก็10 ยูโรประมาณนี้บ่เกินนี้ แต่ตัวนี้มัน20 ยูโร คือกระเบื้องอันเนี้ย ได้ฟรีมาค่ะ <laughs> ลายงามปะได้ฟรีมาค่ะ อันนี้ก็คือกันสีขาว มันก็บ่ฟรีปานใดดอกค่ะคือแบบว่า อันยามเฮาเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี้เฮ็ดนั่นซื้อมาแบบว่ามันเหลือๆก็เอามาผสมกันค่ะทำแบบประหยัดสุดๆเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวต่อไปนี่เสาร์อาทิตย์ก็สิว่างแล้วค่ะ อันนี้บ่ค่อยได้ว่างเลย เดี๋ยวเฮ็ดงาน เดี๋ยวก็ มาเฮ็ดอันนี้ มาเฮ็ดงานก่อสร้าง ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพื้นห้องน้ำตัวนี้ก็สิเอาลายนี้เลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อค่ะ <laughs> มีแล้วก็มีอันไหนก็ใส่อันนั้นล่ะค่ะบ่ซื้อให้มันยุ่งยาก มีเยอะ แบบเลือๆนั่นกองอยู่ด้านนอกเต็มค่ะ เฮ็ดแล้วก็สิได้เอาสมบัติมาไว้นี่ล่ะค่ะโอ้ยบ่แม่นแต่หยังดอกหกเต็มเฮือนไปหมดค่ะ นี่ล่ะค่ะบ้านเด็กช่าง หม้องเฮ็ดงานช่างก็จั่งซี้ล่ะค่ะ หกซุอย่าง สายออกสายไฟอาลงอะไรเต็มไปหมด บ่ถิ่มจักอย่าง เครื่องผสมปูนก็มีค่ะ ตอนแรกที่ แต่กี้บ่ได้เฮ็ด YouTube ถ้าเฮ็ด YouTube ก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ หม่องนี้นี่เฮ็ดเองซุอย่างทั้งหมดนั่นล่ะค่ะ ผสมปอกผสมปูน เริ่มตั้งแต่การออกแบบเอาไปยื่นเขาก่อนนะคะ พอยื่นผ่านปุ๊บก็จั่งมาลงมือปฏิบัติ ทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็สิแล้วแล้วนี่ เหลือปูกระเบื้องแค่นี้ละ โอเคค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Saosurin papearn ด้วยนะจ๊ะ ขออนุญาตไปทำงานก่อนจ้า